ตำรวจจับมึงไปทำไมวะ
บอกกูกินเหล้ามึงแป๊บนึงแม่ตำรวจบุกบ้านกูเลยจับกูถึงบ้านเลย
เออจับแล้วทำไงต่อ
เพื่ออะไร แล้วก็ปล่อยตัวนี่สอบนี่แป๊บนึง
จับ
ก็ปล่อย
จับมึงไป2 ทุ่มแล้วก็ปล่อยมึงอ่ะ
ปล่อยล่อไปตีหนึ่งกว่าเกือบตี 3แล้ว
ปล่อยให้เดินกลับบ้านน่ะเหรอ
เออ
โอ้โห
ที่เป้ เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ
เขาจะ
พี่เป้มาก่อนผมนี่มาทีหลังเขา
แล้วก็จับไปทำไมอ่ะ
แม่งปล่อยตัว
จับไปทำไมอ่ะ
ก็จับไม่รู้เขาหาอะไรจับไปมั่ว
แต่จับไปแล้วก็ปล่อย
เออจับไปก็ปล่อยให้เดินกลับ
จับไป2 ทุ่ม
อืม
แล้วปล่อย
ไม่ลองทุ่มหรอก ประมาณ ทีเกือบเที่ยงคืนแล้วล่ะ
แล้วปล่อยกี่โมง
ตี 3กลับบ้าน
เหรอ บอกเดินให้เดินกลับ
เออ
จับไปเฉยๆน่ะ
จะไปเพื่ออะไร
เออ
ไปนั่งสอบสวนเพื่ออะไรตี 3มองนาฬิกาที่ตี 3อันนี้หว่า
บ้านก็บ้านมึงใช่ไหม
ไม่ได้ผิดอะไรเลย
อืม โอ้เชิญบอกเชิญกลับเลยเหรอ
ไม่งั้นปล่อยตัวนี้กลับเดินปล่อยนี่ลงมาใส่แจมือปุ๊บปล่อยนี่กลับบ้าน
อืมเสียเวลาจะจับมึงไปใช่ป่ะ ทำอะไรผิดหรือเปล่า
พี่เป้ ไม่ผิดหรอกพี่เป้ถือว่า วายเลย
ไม่ใช่หน้ามึงผิดกฎหมายเปล่า
เพื่อ
ฮะ
พี่เป้ไปก่อนออกมาไม่ทันแล้วนี่เดินกลับบ้านเลย
หน้า หน้ามึงผิดกฎหมายใช่ไหม
อืม